สวัสดีครับ พบกับผมในช่องเสียงปักษา ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสายพันธุ์ของนกกระเต็นที่สามารถพบเห็นได้ในประเทศไทย อี พี ที่สอง ก่อนที่จะมารับชมกันผมก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเสียงปักษาของเราด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วเราก็มาต่อกันที่ลำดับที่หกกันเลยนะครับ ลำดับที่หกนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดง หรือ Rufous Kingfisher ผมเคยพูดถึงมันเอาไว้ในอันดับที่ห้าในช่วงของนกกระเต็นน้อยหลังดำ เนื่องจากว่ามันเป็นนกสองชนิดที่ใกล้เคียงกันมาก จนมีการเอาไปรวมกันและเรียกนกกระเต็นน้อยสามนิ้วเฉยๆและไม่แยก นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงจะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากนกกระเต็นน้อยธรรมดาและนกกระเต็นน้อยชนิดอื่นๆเป็นอย่างมาก หลายๆคนคงคิดว่าตรงที่มันมีสามนิ้วใช่ไหมครับ อันนั้นก็ใช่ครับแต่ไม่ใช่ซะทีเดียว ข้อแตกต่างของมันคือมีขนาดที่เล็กมากจนน่าจะเป็นนกกระเต็นที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมันจะมีความยาวปลายปากจรดปลายหางประมาณ สิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้น และมีความยาวของปากมากถึง สองจุดห้า เซนติเมตร มีปากที่แหลมและตรง ส่วนของสันปากบนจะตรงและแบนเล็กน้อย มีสีแดงสด ในส่วนของหัวตะโพกและหางจะมีสีชมพูแกมม่วง มีใบหน้าที่เป็นสีเหลืองส้มสวยงาม ขนที่คลุมไหล่และหลังเป็นสีชมพูแกมม่วง และไม่มีขนคลุมตรงหูและหน้าผาก เหมือนกับนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำ ลำตัวด้านล่างของมันมีสีเหลืองแกมส้ม ขาและเท้าของมันจะมีสีแดง ขนปลายปีกเส้นนอกสุดหรือเส้นที่สิบจะมีความยาวมากกว่าขนเส้นอื่นและยาวเกือบถึงปลายปีก จะมีขนหางที่สั้นเอามากๆและตรงปลายกลมมน นิ้วเท้าของมันจะเหมือนกับนิ้วเท้าของนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำ ซึ่งตามปกติเรามักจะพบเห็นนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงเกาะอยู่นิ่งๆโดยเพียงลำพังตัวเดียว บนกิ่งไม้ริมน้ำตามลำธารหรือบ่อน้ำใกล้ป่า หรือไม่ก็ตามป่าชายเลน แต่เราก็มักจะมองเห็นมันไม่ชัดมากนัก พอเราจะเห็นมันชัดๆก็ตอนที่มันบินพุ่งตรงออกไปตามลำน้ำเป็นเส้นตรงอย่างรวดเร็ว มันก็ประมาณว่าเห็นแค่แวบเดียวแล้วก็หายนะครับ ในเวลาที่นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงออกบินมักจะส่งเสียงร้องดัง เป็นเสียงร้องแหลมเล็กตามลำธาร แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกาะกิ่งไม้เสียงร้องนั้นก็จะหยุดลงในทันที ส่วนเรื่องอาหารของนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงมันก็เหมือนกันกับนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำเลยครับ รวมไปถึงวิธีการหาอาหารของมันด้วยครับ จะต่างกันก็ตรงที่นกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงมักจะเอาปลาฟาดกับกิ่งไม้ก่อนที่จะกลืนลงไป โดยที่จะเอาด้านหัวลงก่อนเพื่อไม่ให้ย้อนเกล็ด ในการผสมพันธุ์ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันกับนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังดำ และในบางครั้งเราอาจจะได้เห็นลูกผสมระหว่างนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงและหลังดำ ชื่อสกุลของนกกระเต็นน้อยสามนิ้วมีเรื่องเล่านิดหน่อยครับ ชื่อสกุลของมันมีชื่อว่าเซก ซึ่งเป็นชื่อตัวละครตัวหนึ่งในเทพนิยายกรีก ตัวละครตัวนี้เป็นสามีของอัลโจเนแต่วันหนึ่งเขาได้จมน้ำตายและกลายเป็นนกกระเต็น พอเขาได้ตายลงไปด้วยความที่ห่วงภรรยาเขาจึงกลายเป็นนกกระเต็นและคอยบินตามภรรยาของเขาอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมานะครับ ผมเลยนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ในรายละเอียดนั้นเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะผมก็ฟังมาแค่นี้ เราก็ได้รู้จักนกกระเต็นน้อยสามนิ้วหลังแดงกันนะพอสมควรกันแล้วนะครับ เราก็มาลองฟังเสียงของมันกันดูครับว่าจะแหลมเล็กอย่างที่เขาว่ากันไว้ไหม เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครได้ยินแบบไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่อันดับต่อไปเลยครับ ลำดับนี้ต้องบอกว่ามีความแตกต่างจากนกกระเต็นที่ผมเคยเล่ามาอยู่ครับ ลำดับที่เจ็ด นกกระเต็นลาย หรือ Banded kingfisher นกกระเต็นลายเป็นนกที่มีสีสันสวยงามแปลกตา เป็นนกที่กระจายพันธุ์และพบได้ทั่วประเทศ และมีสีสันที่สวยงามทั้งตัวผู้และตัวเมีย จะต่างกันก็ตรงที่สีขนที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นกกระเต็นลายตัวผู้จะมีจุดเด่นที่ปากสีแดงยาว และหางที่ยาวกว่าตัวเมีย มีหัวที่เป็นสีน้ำตาลอกและท้องมีสีน้ำตาลแกมเหลือง ที่คอไปจนถึงกลางท้องจะมีสีขาว กระหม่อมหลังและหางจะเป็นลายขวาง ขนคลุมบนโคนหางเป็นลายบั้งสีสลับสีฟ้าสดใส ขนหางจะมีลายบั้งแคบสีฟ้าราวหกแถบ บนพื้นสีดำปลายหางเป็นสีฟ้า ใต้หางเป็นลายบั้งสีดำสลับกับสีน้ำเงิน ขนตรงกลางปีกสีดำ และมีลายบั้งสีขาวสองแถบขวาง ส่วนนกกระเต็นลายตัวเมียที่หัวหลังไหล่สะโพกปีก ขนคลุมบนหางและหางมีสีแดงอมน้ำตาล แต่ก็มีลายบั้งสีดำขวางตลอด ลายบั้งบนหัวและขนคลุมตรงปีกค่อนข้างแคบ และลายบั้งบนหลังและไหล่ค่อนข้างกว้าง บนหางมีลายแถบสีดำ ที่ใต้หางจะเป็นลายบั้งสีสลับสีน้ำเงิน คางและใต้คอเป็นสีขาว อกท้องและขนคลุมใต้โคนหางมีสีขาวหรือสีขาวออกเนื้อ แต่ก็มีลายบั้งแคบที่ไม่เป็นระเบียบที่อกและสีข้าง นกกระเต็นส่วนใหญ่เป็นนกที่มีวิวัฒนาการของปาก เพื่อให้เหมาะสมสำหรับการล่าและจับปลากันใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่สำหรับนกกระเต็นลาย เพราะพวกมันจะกินจิ้งหรีดจิ้งจกด้วงและหนอนเป็นส่วนใหญ่ และอาจมีบางครั้งที่มันจับสัตว์เลื้อยคลานกินเป็นอาหารอีกด้วย เนื่องจากว่านกกระเต็นลายชอบอาศัยอยู่ตามป่ามากกว่า พื้นที่ที่มีแหล่งน้ำหรือใกล้แหล่งน้ำ เราจึงมีโอกาสที่จะได้พบมันตามชายป่าหรือริมเชิงเขามากกว่าตามลำธาร และมันชอบที่จะอยู่กันเป็นคู่ จะเจาะรังมดและรังปลวกที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ เพื่อเป็นสถานที่สร้างรังและวางไข่ นกกระเต็นลายจะมีลูกครั้งละ หนึ่งถึงสอง ตัว ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปี ครับทุกคนเราก็รู้จักกับเจ้านกกระเต็นลายที่มีสีสันสวยงามกันมามากพอสมควร เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของมันดูกันสักนิดนึงครับว่าเสียงของมันจะเพราะสักแค่ไหน เสียงของมันก็น่าฟังพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่อันดับที่แปดกันเลยครับ ในอันดับที่แล้วแล้วมาเราก็รู้จักกับนกกระเต็นน้อยกันมาหลายชนิดแล้วนะครับ เดี๋ยวอันดับนี้เราก็มาลองรู้จักกับนกกระเต็นใหญ่กันดูบ้างนะครับ ลำดับที่แปด นกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาล หรือในชื่อสามัญ Brown kingfisher นกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลก็เป็นเช่นเดียวกับญาติของมัน ที่เราสามารถพบได้แทบจะทั่วทั้งประเทศอย่างนกกระเต็นใหญ่ธรรมดา ที่บอกว่ามันเป็นญาติกันก็เพราะว่านกทั้งสองชนิดเป็นนกที่กินปลา และมีจะงอยปากสีแดงเทอะทะดูไม่สมส่วน ในขณะที่นกกระเต็นใหญ่ธรรมดาเราจะสามารถพบมันได้ตามแหล่งน้ำแทบจะทุกประเภท ขอแค่ว่ามีไม้ยืนต้นให้เจ้านกขี้อายอย่างนกกระเต็นใหญ่ธรรมดาได้ซ่อนตัวบ้างก็เป็นพอ มันตรงกันข้ามกับนกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลที่จะอาศัยอยู่เฉพาะตามป่าชายเลนที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ตามแนวชายฝั่งทะเลอันดามันตั้งแต่ทางตะวันออกสุดของอินเดียจนถึงประเทศไทย เราตั้งแต่ระนองไปถึงสตูล แต่ในมาเลเซียจะสามารถพบเจ้านกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลได้เฉพาะในเกาะลังกาวีเท่านั้น ด้วยความที่ถิ่นที่อยู่อาศัยของเจ้านกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลมีค่อนข้างจำกัด และป่าชายเลนดั้งเดิมก็ผ่านการทำไม้จนเหลือลดน้อยลงจากอดีตเป็นอย่างมาก เลยเป็นสาเหตุให้มันถูกจัดอยู่ในสถานะใกล้ถูกคุกคามในระดับโลก แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังคงมีความหนาแน่นค่อนข้างสูงในถิ่นอาศัยที่มีความเหมาะสม และขึ้นชื่อว่าพบเห็นได้ง่ายตามคลองในป่าชายเลนหน้าเมืองกระบี่ ตามปกติจะชอบโชว์ตัวให้เห็นเป็นเวลานาน เพราะไม่ค่อยขี้อายตื่นตกใจเหมือนนกกระเต็นใหญ่ธรรมดา นกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลจะมีลำตัวอมเหลืองและแถบสีฟ้าอ่อนที่สะโพก และมีหางเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต นานๆครั้งในไทยเราก็มีรายงานการพบเห็นลูกผสม ระหว่างนกกระเต็นใหญ่ทั้งสองชนิดอีกด้วย ซึ่งเกิดจากการจับคู่ผสมพันธุ์ข้ามชนิด สถานะปัจจุบันของนกกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ฟังเรื่องราวของมันแล้วอยากลองฟังเสียงของมันกันดูหรือยังครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของมันดูกันสักนิดนึงนะครับว่าจะเพราะหรือเปล่า เป็นไงบ้างครับเสียงของมันถูกใจใครบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อันดับที่เก้ากันเลยครับ อันดับนี้เราก็ยังคงอยู่กับนกกระเต็นใหญ่กันอยู่นะครับ อันดับที่เก้า นกกระเต็นใหญ่ธรรมดา หรือชื่อสามัญ Stuteville kingfisher จัดว่าเป็นนกกระเต็นที่มีขนาดใหญ่สมชื่อ ขนาดของพวกมันใกล้เคียงกับนกกระเต็นปักหลักเลยล่ะครับ มันจะมีขนาดตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว นกกระเต็นใหญ่ธรรมดาจัดเป็นนกในกลุ่ม Flick kingfisher เพราะว่าอาหารของพวกมันนั้นค่อนข้างหลากหลายเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือสัตว์เลื้อยคลานและในบางครั้งที่มันแอบไปกินปู เหมือนกับพวกนกกินเปลือกอยู่บ้างเป็นบางครั้งเหมือนกัน และส่วนใหญ่แล้วเราจะสามารถจำแนกเจ้านกกระเต็นใหญ่ได้ค่อนข้างง่าย ก็เพราะว่าด้วยขนาดและสีสันที่สดใสชัดเจน เลยไม่ค่อยทำให้เราเกิดความสับสนกับชนิดอื่นๆ ด้านหลังที่มีสีเขียวปีกและหางสีฟ้า หัวเป็นสีเทาปากใหญ่สีแดงสดใส เช่นเดียวกับขาและเท้าคอและลำตัวด้านล่าง จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะมีลักษณะที่คล้ายกันเอามากๆ นกกระเต็นใหญ่ธรรมดาสามารถพบได้ตั้งแต่ทางภาคเหนือในจังหวัดเชียงราย ตลอดจนลงไปถึงคอคอดกะ หรือจะเอากันแบบง่ายๆ มันก็พบเห็นได้เกือบทั้งประเทศแหละครับ ยกเว้นภาคใต้ การทำรังและวางไข่ของนกกระเต็นใหญ่ธรรมดา มันจะขุดโพรงตามริมตลิ่งหรือเชิงเขา ตามสถานที่ใกล้แหล่งน้ำทั่วไป นกกระเต็นใหญ่ธรรมดาจะวางไข่ครั้งละ สองถึงห้า ฟอง ระยะเวลาในการกกไข่หรือฟักไข่ของมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม วัน หลังจากที่ลูกน้อยของมันฟักออกจากไข่แล้ว พ่อกับแม่ของนกน้อยก็จะคอยช่วยกันหาอาหารมาป้อน และเจ้านกน้อยก็จะใช้เวลาอยู่ในโพรงของมันเป็นระยะเวลาอีกหนึ่งเดือน ก่อนที่จะหัดบินและออกไปใช้ชีวิตของมันเอง ครับทุกคนเราก็ได้รู้จักกับเจ้านกกระเต็นใหญ่ธรรมดากันมามากพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของมันกันดูนะครับว่ามันจะร้องเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงของเจ้านกกระเต็นใหญ่ธรรมดา และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปต่อกันที่ลำดับที่สิบกันเลยครับ ลำดับที่สิบนกกระเต็นแดงหรือว่า kingfisher นับเป็นนกอีกหนึ่งชนิดที่จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ป่าคุ้มครอง เราสามารถที่จะพบนกกระเต็นแดงได้ตามป่าชายเลน และเกาะตามทะเลมันเป็นนกประจำถิ่นนอกจากนี้ยังเป็นนกอพยพ เริ่มจะงงๆหรือสงสัยกันใช่ไหมครับ ตกลงมันจะอพยพหรือมันจะประจำถิ่น เอาเป็นว่ามันมีอยู่สองชนิดย่อยครับ ทั้งประจำถิ่นแล้วก็อพยพผ่าน หรือไม่ก็อพยพมาที่ไทยในช่วงฤดูผสมพันธุ์ นกกระเต็นแดงจะพบได้ไม่ยากนะ แต่ก็มีจำนวนที่ไม่มาก ในทั่วทุกภาคหลักๆ แล้วนกกระเต็นแดงในประเทศไทย จะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆ ได้แก่กลุ่มที่เป็นนกประจำถิ่นสามารถพบได้ตามป่าชายเลนและที่ราบต่ำทางภาคใต้ และภาคตะวันตกมีชื่อชนิดย่อยว่า X C Mino ย่อมาจาก Housing Coromandel Minor และกลุ่มที่เป็นนกอพยพผ่าน อันนี้เราสามารถพบได้หลายพื้นที่ แม้แต่ตามสวนสาธารณะ ทางภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคเหนือ โดยที่ชนิดนี้จะเป็นชนิดย่อยหลักคือ X C Coromandel ชนิดนี้จะมีแหล่งทำรังทางจีนตอนใต้ไปจนถึงเนปาล วิธีการจำแนกหลักๆของสองชนิดย่อยนี้คือ สีสันของลำตัวโดยที่ชนิดย่อยประจำถิ่นจะมีสีที่เข้มกว่า โดยเฉพาะที่หัวซึ่งเป็นสีส้มอมแดงเฉดเดียวกันทั้งแผ่นหลัง ในขณะที่ชนิดย่อยอพยพจะมีหัวที่เป็นสีส้มอ่อนกว่าอย่างชัดเจน ถ้ามีใครตาไวตาดีได้เห็นแถบตะโพกของมัน ก็จะได้เห็นแถบสีฟ้าอ่อนของชนิดย่อยประจำถิ่น นั้นจะมีความกว้างกว่าชนิดย่อยอพยพอีกด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใครตาไวมองทันหรือเปล่านะครับ เวลาที่มันบินออกมา เราก็รู้จักกับนกกระเต็นแดงมามากกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของมันดูกันสักนิดนึงนะครับ ว่ามันจะเพราะหรือไม่เพราะแค่ไหน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงของเจ้านกกระเต็นแดง มันเพราะไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์คุยกันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้เห็นเจ้านกกระเต็นที่ไหน อย่าลืมสังเกตลักษณะต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้เล่ามานะครับ แล้วทุกคนจะสนุกกับการดูนกมากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้เราช่องเสียงปักษาเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้รับชมกันอีกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ